ดินแดนผู้ไทยฝั่งลาว บรรยากาศยามมื้อเช้าณบ้านนาหังน้อย เมืองอาสพรแขวงสะหวันนะเขต ดนละได้มีได้เบิ่งบรรยากาศทางเมืองลาวย้อนโควิดแท้ๆเอ็ดเซนเต็มๆเลย2 ปีเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้พอบ้านดองมือปี้เพชรฆาตของอยู่หน้าสตูดิโอส่งภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าเพิ่นไปซอปปิ้งตลาดยามมื้อเช้ากันเลยถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าบ้านนาห้างน้อยมาให้เบิ่งขอบจือได้หลายเด้อพอบ้านดอง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไพรทิพย์
สบายดียามเช้าๆนะวันนี้มารอตลาดบ้านเกิด บ้านหังน้อยเมืองอาสพรแขวงสะหวันนะเขต
ตายเนาะ ต้องหรือว่า ไอ้พวกจานนะวะ
ขายไปนี่นะ
ไอ้พวกเจรจานนะ
เออ
มีแน่นเนาะพวกเปียวนะมีแน่นตาเรา อ้าวเงินดอลลาร์ให้มึง เงินพันนี่นะ
<laughs> เงินดอลลาร์นะแม่นี่เนาะ <laughs> $500นะ
เฮ้ยย่ายไปหาลูกไม้บางท่าน 9,000ของมึงซื้อเลยหรอวะ
เออของนี่ก็ขายของนี่ก็เนาะ
ได้ประเชิมแล้วบ่คะ
ของนี่ขายเท่าไหร่ของนี่นะ 15,000 จักบาทวะ
ได้มาเลยได้บ้านนี่มาได้มาชื่อฉันหนาวบนนี้นะ
จักบาทวะ 15,000ขายพอดีนะ
มันขาย หวานขายเลยนะ
เออขายบ้าน
มันว่าเฮ้ยท่ายเอาได้วะ คุณเยอะ
อาถ่ายได้ปรากฏนี่
ฮะ
โอ้ยบ่ยาบ้าง คนบ่ป้าบ้าง
ถ่ายได้ปรากฏดีวะ
บอกปรากฏนี่เอาในเรื่องนี้นะ
อะไรเปิด
พันนี่นะ
ฮะ
ฮะ
ได้จะพัดอำเภอประดามาปิ้งเราจะเลิกเอาสองพัดเอา
เดี๋ยวเราป้าไปเลยนะเอาแล้วบ่ท่ายเอาแล้วบ่ปรากฏนะ
บอ ฮะ
โอ้ยปลาไทยปรากฏไทยคนหายน้ำ
ใช่ไหม อันเฮ็ดได้เลยเอา
ตึกอันนั้นไผ่เปิ้ลได้บันทึกจัง
เดี๋ยวดูจานตัวน้อยที่ตุประเชิม
ตึกเมื่อคืนนี้บ่ ตึกเว้นก็ได้บ่
เว้นไปมันมีแต่กลางคืนมันลงมานะ
โอ้
มันมีได้
ได้เท่าถุงเดียวนี่แหละ นี่คือปลามัน
มีแต่เงินดอนเนาะโอ
โถงธรรม้ดามันก็มีแต่เงินดอนเนาะ
เงินดอน5,000 ดอนนะฮะนะ
โอ้โหจะเนินนะ
หมดข้าวแล้วนะมันนี้นะ
เจ้าเขาได้ชมพักกะมี่
สปาก็มีเนาะ ปากิญ่าบ่เนี่ยนะ
บ่ปา
เออ
แม่ได้
ฮะเขาว่าปากิญ่าบ่
แม่
<laughs>
ฮะ
เอากบเก็บกะ
ปากบูแดงก็มีนะ
แดงมีใส่แกงหน่อไม้ ตีหอยใส่น้ำ
เออมีกระปูแดงผมเนาะ กระปูแดงก็มี
ซื้อซอยได้ที่ว่า
นี่ก็แม่งปูแดงขายเท่าไหร่กระปูแดงนี่นะ
ถุงห้า
ส่ง5,000
ซอยค่อยได้เด้อ
เอา ลง
7 โต5,000เนาะ เออ คนว่าเก่งอันผู้คุดนี่แหละ
นะ นะเก่งว่ะ
โอ้ผู้คุดเก่งได้
เออ
เขาไปลองคุดพวกนี้ยังไม่ได้
เออผู้เป็นก็ผู้เป็นก็ได้
อันกระปูบ้านมาแต่บ้านแล้วนี่นะ
สุดแค่
ทดแทน
โอ้มาแต่เสาเลยเนาะ
เออผมมาแต่เช้าพัดขับเลิก
เห็นบ่
มาทันนะ
ตลาดตลาดแล้ว
คนดูคนมันเนาะ
มาแต่เด็กเลย
มาแต่ 4 โมงนะ4 โมง
น่ะมันนี่ไม้นี่กระสาบพัน 2,000 ซื้อมากินกว่า
หาเกตกระทง 5,000 นี่นะนี่นะ 60นี่หลายแฮะ
อันนี้5,000บ่
เออ 5,000 ตัวนี้นะ2,000
อันนี้ 5,000 เออ
เอาตัวหารบ่
อันตัวนั้นด้วยใช่คือกันบ่
คือกัน
เอาวันนี้ ค่อยเอาสองส่งอ่ะค่อยซื้อได้
เออ
ซื้อเจ้าแบ่งกันเด้อ
เออเออ
<laughs> เอาถุงละ 5,000อ่ะ
ใจ
อันนี้เออเอาเจ้าแบ่งกันจ้ะ เด้ เด้เด้อ <laughs> เออกระปูเนี่ยเนาะกระปูแดง จะพาคุดตอนนี้เลยกระดอนนี่นะ
เออพูด
ตามหูขึ้นเลย
ตามหูเนาะ
เรื่องเลยนะไปเมื่อมืออย่างไร
นี่ไหนเออไปเอาเฮอกันซะนะ
ขอบใจ
เอามืออันเอามือปุ้นเด้
คนสวาย
10 ปลายบาทบ่ได้นี่ก็เอากระปูจะแซ่บกว่า
เดปนสวายก็ยังมัดหนึ่ง5,000
แล้วแต่ผู้มัก อันนี้ของกินก็เอาวันนี้แหละ นะ
โอ้เยอะนะบ้า
โยอันนี้แหละ แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ฮะ รถไฟบ่
มันเป็นหน้า
พอได้นั่นแหละ
เด็กน้อยซื้อขนมแล้ว
เฮาก็จะแน่เชื่อปั้นเสานี่นะ
นี่คือป้าเช้านะ
ไม่ได้กินเหือโง่ อยู่หุ้มโง่
เคิงอันนี้นะ อันนี้เอามาแต่เรื่องนี้นะซื้อใช่แล้วซื้อมาขายตอน
จานนี้
คือจานสลายก็เป็นของไทยเนาะ ขนมเป็นขนมไทยเลยนะ เพราะว่าการที่นำเข้ามานี่ ราคาอาจจะลื่นอยู่ไทยเนี่ย ลื่นนี่เนาะ
จะเลย
เอาอยู่
เขามาขายกระชุบถึง2,000 กีบนี่
สองจี้อยู่นะโอ้พอๆกันเลย สินค้าทุกอย่าง ขนมเขาได้มาจากของไทย แล้วก็ ของเวทนำเนี่ยอันนี้เวทของเวทอันนี้เป็นของไทย นี่ ราคากับรุ่นๆก็มีหลายนะ
ที่เขาขึ้น
ไปเห็นนะ
ทางยางนี่นะ
อ่านขายหมดแล้วมาหาเราบ้านป่ะวันนี้นะ
เอาหวานบ่เอามีนะเอามีนี่แหละ
มี
อยู่
ซีเพื่อนนะ
ที่แห้งหมู
ยังไม่ซีนมา
ซอยได้ไหม
<laughs> ซีนมาวะ เคยยังหมดเลยเนาะ
ค่อยว่าจบจือบ่ฮะ
ค่อยว่าจะจบบ่ฮะ
เคยยังหมดแล้วเนาะ
อืม
อันนั้นยังสาม
นั่นยัง
อันนี้ยังสอง
เออ
ขายข้อมือปะ ขายข้อมือเนาะ
ขายข้อมือเมื่อโลกฝนตก
ขายข้อมือเลยอาชีพ
อาชีพเพราะได้เฮ็ดหน้า
ตามหลังกันนี่เนาะ เอา มันจ้ะมัน
มัน
ไปหน้าบ่นี้
มาแต่ตลาด มาแต่เลย
มาหาเราเล่น <laughs> อันนี้เส้นทางอัน ย่ามมัน ในตอนนี้แหละคือย่ามฝนมันสิยากบ่ได้อันนี้ยังสบายแน่ ทางกะ ถ้ามันเริ่มแดดแล้วก็มันก็โอเคแล้วแหละนะ มันทางมันก็แห้ง